กลับเข้าสู่ช่วงที่ 4 นะครับ ช่วงสุดท้ายของรายการ Chinese Club นะครับคลับของคนรักภาษาจีน และในช่วงสุดท้ายของรายการครูพี่ป๊อปจะพาเราไปชมกับภาพยนตร์มันๆหรือเพลงเพราะๆสำหรับวันนี้นะครับเป็นตัวอย่างภาพยนตร์นะครับ เรื่อง失恋33天นะครับ失恋แปลว่าอะไรครับ失恋แปลว่าอกหักนะครับ失恋33天หมายถึงอกหัก 33 วันรวดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาไป search เป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็นะครับมีชื่อว่า Love is Blind นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ Love is Blind นะครับ ซึ่งหมายถึงรักตาบอดนี่เองนะครับ失恋33天นะครับ ตัวอย่างเป็นอย่างไรครับ ไปชมพร้อม ๆ กันครับ
我每次都像狗一样的舔着脸去找一个台阶下，你每一次都是趾高气扬的站在那儿一动不动，你每一次都是高高在上，我要站在底下仰视你，我仰视够了，我受不了了，我仰视的脖子都快断了。你想过吗？全天下就只有你一个人有自尊心吗？
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท่อนนี้ของภาพยนตร์เรื่อง失恋33天นะครับฉากที่ผมตัดมาให้ดูเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ยืนอยู่ขั้นสุดท้ายของบันไดนะครับและผู้หญิงนะครับยืนอยู่ด้านบนของบันไดนะครับผู้ชายนี้ก็เหมือนกับระเบิดอารมณ์นะครับออกมาแล้วก็ชี้ผู้หญิงนะครับด่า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 บ่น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 นะครับทีนี้นะครับเราไปดูกันนะครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับเขาระเบิดอะไรออกมาบ้างนะครับคำแรกเลยนะครับที่เขาพูดนะครับ我每次都是狗一样的舔着脸去找一个台阶上。ประโยคต่อไปนะครับ你每一次都趾高气扬的站在那儿一动不动。你每一次都是高高在上，我要站在地下仰视你，我仰视够了，我受不了了，我仰视都脖子快断了，你想过吗？全天下就有你一个人有自尊心吗？นะครับถือว่าผู้ชายคนนี้นะครับจุยลี่ทีเดียวจุยลี่คืออะไรครับปากจัดไงล่ะฮะเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับแต่ทีนี้นะครับประโยคแรกนะครับบอกว่า我每次都是狗一样ทุกๆครั้งนะครับฉันเหมือนกับหมา我是狗一样นะครับ狗ก็คือหมานี่เองนะครับ <coughs> 的舔着脸นะครับ舔着脸คืออะไรครับ舔เนี่ยแปลว่าชะโงกหน้านะครับเงยหน้านะครับ舔着脸找一个台阶上นะครับ台阶上คืออะไรครับบันไดนะครับหาบันไดนะครับคำว่าไถเจียนี่คือบันไดนะครับเงยหน้ามองหาบันไดเพื่อที่จะได้ปีนขึ้นไปนะครับมองได้สูงขึ้นนะฮะแล้วมองอะไรนะครับ你每一次都是趾高气扬นะครับ趾高气扬เนี่ยนะครับเป็นสำนวนนะครับสำหรับคนที่เย่อหยิ่งนะครับคิดว่าตัวเองอยู่ในที่สูงนะครับ趾高气扬你每一次ทุกๆครั้งนะเธอนะเอาแต่ทำตัวสูงส่งนะครับแต่站在那儿站在那儿คืออะไรครับทำตัวสูงส่งแล้วก็เอาแต่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะนะครับ一动不动จำไว้นะครับ一动不动สำหรับคนที่ประมาณแต่นั่งเฉยๆ อะไรก็ไม่ทำนะครับ一动不动นะครับคืออะไรก็ไม่ทำนะครับ ประมาณหนึ่งก็คือเป็นคนขี้เกียจส่วนในอีกความหมายหนึ่งคือคนที่ไม่สนใจอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ จากประโยคที่ว่า你每一次都是趾高气扬的站在那一动不动นะครับ你每一次都是高高在上นะครับ ทุกๆครั้งเธอก็อย่างนี้นะอยู่แต่ที่สูงอ่ะ高高在上นะครับ我要站在地下ส่วนฉันเนี่ย我要站在地下ฉันเนี่ยยืนอยู่ข้างล่างนะครับทำอะไรครับ仰视你นะครับ仰ก็แปลว่ามองนะครับ仰视你ก็คือชะเง้อมองเธอนะครับ我仰视够了นะครับแต่มองพอแล้วเว้ย我仰视够了นะครับ我受不了了นะครับเวลาใครทำอะไรนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า งานมันหนักเกินไป หรือว่าแฟนคุณเนี่ยมันดุเกินไปมันเข้มเหลือเกินนะครับคุณจะบอกว่า我受不了了นะครับเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วโว้ยนะครับ ต่อไป我仰视的脖子都快断了脖子คืออะไรครับ脖子หมายถึงคอนี่เองนะครับแปลว่าอะไรครับเขาชะเง้อนะครับโต脖子都快断了断นี่หมายถึง หัก ขาด นะครับต้วนนี่หมายถึงขาดออกจากกันนะครับ เพราะฉะนั้นชะเง้อเนี่ยจนคอเนี่ยจะหักอยู่แล้วนะครับ ประโยคต่อไปนะครับ你想过吗 verb คือเสียงนะครับ เสียงแปลว่าคิดนะครับ你想过吗เธอเคยคิดหรือเปล่า คิดบ้างหรือเปล่านะครับ你想过吗今天เอ้ยไม่ใช่今天นะครับ全天下นะครับ全天下คำว่าเทียนแปลว่าฟ้านะครับเทียนเซี่ยหมายถึงใต้หล้านะครับ全天下คืออะไรครับ ใต้หล้าทั้งโลกเนี่ยนะครับ只有你เขาใช้คำว่า就有你นะครับ就有你ก็คืออะไรครับมีแค่เธอคนเดียวหรือไงนะครับ就有你一个人有自尊心吗นะครับ自尊自หมายถึงตัวเองนะครับ尊ตัวนี้มาจากคำว่า尊重หรือ尊敬ก็ได้นะครับ尊重尊敬จึงหมายถึงอะไรครับเคารพนะครับ自尊นะครับ自คือ myself 自己自己尊重自己หมายความว่าอะไรครับ自尊ก็คือเคารพในตัวเอง มีแต่เธอหรือไงที่มีเกียรติฮะคนอื่นก็มีเกียรติเหมือนกันนะ全天下就有你一个人有自尊心吗นะครับทั้งโลกเนี่ยมีแค่เธอคนเดียวใช่ไหมที่มีเกียรตินะครับแสดงให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยครับมีความรู้สึกอัดอั้นมากเลยนะครับก่อนที่จะระเบิดออกมานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ชายนะครับโดนผู้หญิงเนี่ยกดขี่มากๆนะครับกดขี่ข่มเหงนะฮะสุดท้ายก็จะมีสักวันหนึ่งนะครับที่ทนไม่ไหวเป็นอย่างนี้นี่เอง สุดท้ายนะครับฝากไว้นะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ失恋33天สนุกนะครับสำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกับครูพี่ป๊อปได้ใหม่นะครับวันอังคารถึงวันเสาร์ในรายการ Chinese Club คลับของคนรักภาษาจีน สวัสดีครับ